ทำไมพี่บอยเดินท่าแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวตรงเอวจนถึงก้นแล้วเวลาเดินมันก็ร้าวลงขาอย่างเงี้ย
เป็นมานานยัง
เป็นหายหายอ่ะ
อาการอย่างเงี้ยอาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อ ถ้าปล่อยไว้นานๆเข้าอ่ะอาจจะไปถึงกระดูกนะ เราต้องรีบปรึกษานักกายภาพดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มีเรื่องปรึกษาที่พี่ส่งคลิปพี่บอยไปให้ที่จะให้ดูกระดูกกับกล้ามเนื้อที่ส่วนบั้นท้ายเขา
จะไปตรวจร่างกายกันเพื่อ confirm แต่เบื้องต้นน่ะที่เตยดูท่าเดินจากคลิปอ่ะน่าจะมีการทำงานของกล้ามเนื้อสองฝั่งที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าเดี๋ยวตรวจร่างกาย confirm อีกทีนึงแล้วก็อาจจะแนะนำท่ายืดกล้ามเนื้อให้พี่บอยด้วยค่ะพี่บอยมีอาการยังไงบ้างคะ
มันปวดปวดมาตรงปวดปวดตรงบั้นเอวอ่ะแล้วมันก็ร้าวลงมาถึงขาเลยมันเป็นหายหาย
ชาปลายเท้าไหม
มีนิดหน่อย
นั้นเดี๋ยวพี่บอยนอนหงายนะคะ
เป็นไงบ้างหมอเตย
ก็พบว่าความตึงตัวไม่ว่าจะเป็นหลังขาสะโพกความตึงตัวมากกว่าปกติ แต่อาการที่นำมาซึ่งปัญหาเลยคือกล้ามเนื้อหลังของพี่บอยเนี่ยสองข้างทำงานไม่เท่ากัน ข้างที่พี่บอยรู้สึกว่ามันเหมือนจะปวดๆอะตึงมากกว่า ร่วมกับกล้ามเนื้อสะโพกด้วย เป็นอาการที่ต้องแก้ไขและเดี๋ยวเตยจะสอนพี่บอยนะคะ ยืดกล้ามเนื้อเบื้องต้นนะคะ กล้ามเนื้อที่มีปัญหาเขาชื่อว่ากล้ามเนื้อ quadratus lumborum หรือที่เราเรียกกันว่ากล้ามเนื้อ QL ซึ่งตัวกล้ามเนื้อ QL เนี่ยมันจะเกาะจากที่กระดูกสันหลังบริเวณข้อ L1 ถึง L5 หน้าที่ของเขาก็คือใช้ในการแอนหลังหรือว่ายักสะโพกขึ้นทำได้ทั้งสองข้างเลย ส่วนใหญ่อาการทำให้กล้ามเนื้อ QL ตึงเนี่ยมักจะมาจากการที่เรานั่งเอียง นอนตะแคงเป็นระยะเวลานานๆหรือนั่งไขว่ห้าง ซึ่งคุณผู้หญิงก็จะเป็นเยอะเลย กล้ามเนื้อเนี้ยถ้ามีปัญหาจนตึงเยอะๆเนี่ยเขาจะไปกดทับเส้นประสาทได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาหรือไม่ได้ดูแลให้ถูกต้องนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่การที่จะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดหลัง แล้วก็ร้าวลงขา แล้วก็อาจจะเป็นอาการหนึ่งนะคะ ที่นำไปสู่การผ่าตัดได้นั่นเองค่ะ
แล้วเราจะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ยังไงบ้างคะเตย
วิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นหนึ่งเลย ต้องพยายามเช็คตัวเองว่าร่างกายของเราอ่ะอยู่ในลักษณะสมมาตรหรือเปล่า เวลาเรานั่งนะคะ ก็ต้องดูว่าเรานั่งตัวตรงไหมนะคะ ให้พยายามสังเกตตัวเองนะคะ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในท่าเดิมเป็นระยะเวลานานๆเกิน 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ให้พยายามเปลี่ยนท่าขยับเคลื่อนไหวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีการยืดกล้ามเนื้อ QL อย่างสม่ำเสมอนะคะเตยแนะนำว่าควรจะยืดทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปสอนยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ ท่าแรกนะคะ เริ่มต้นจากท่าคุกเข่านะคะ แล้วให้พี่บอยเอามือแล้วก็ยืดไปทางด้านหน้านะคะ ให้ก้นติดส้นเท้ามากที่สุดไม่ยกก้นขึ้นนะคะ ท่านี้จะรู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่าง ตึงแล้วนับค้างไว้นะคะ1ถึง20ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้ง เวลายืดกล้ามเนื้อเราแค่ความรู้สึกตึงไม่เจ็บนะคะ ท่าที่2นะคะ เริ่มต้นจากการนั่งเหยียดขานะคะ เอาขาข้างขวาไขว้มาที่ขาข้างซ้าย เหมือนที่พี่บอยทำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่บอยบิดหมุนตัวไปทางข้างขวาค่ะ บิดไปให้ตึงที่สุดนะคะท่านี้จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหลังข้างซ้ายตึงแล้วนับค้างไว้ 1-20 ทำซ้ำ 5-10 ครั้งค่ะเสร็จแล้วเปลี่ยนข้างค่ะนะคะถ้าเริ่มต้นนั่งเหยียดขาสองข้างเช่นเดิมจากนั้นนะคะเหยียดขาข้างขวาไปทางด้านข้างลำตัวและงอขาข้างซ้ายเข้าหาลำตัว แล้วก็ยืดแขนข้างซ้ายนะคะไปทางด้านขวาแบบที่พี่บอยทำเลยค่ะท่านี้นะคะทุกคนจะรู้สึกตึงบริเวณหลังข้างซ้าย เอาแค่ความรู้สึกตึงนะคะไม่ต้องเจ็บยืดนับค้างไว้นะคะ 1-20 ทำซ้ำ 5-10 ครั้งค่ะท่าที่4นะคะท่าสุดท้ายนะคะเริ่มจากท่านอน ชันเข่าขวาขึ้นมาพาดมาทางด้านซ้ายใช้มือซ้ายล็อกเข่าไว้นะคะและพาดมือขวาไปทางด้านขวาบิดหน้าไปทางด้านขวานะคะจะรู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่างนะคะยืดค้างไว้นับ 1-20 ทำซ้ำ 5-10 ครั้งค่ะจากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะ
นอกจากการยืดกล้ามเนื้อแล้วอะมันยังต้องดูแลด้านอื่นๆอะไรประกอบอีกไหมคะ
อ๋อค่ะก็จะมีเรื่องการกินสำคัญมากๆเลยนะคะพี่นัทไม่ว่าจะเป็นดื่มน้ำเนาะให้เพียงพอนะคะอย่างน้อยถ้าเป็นผู้หญิงก็ 2-3 ลิตรถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะคะก็ 3-4 ลิตรต่อวันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสารอาหารนะคะเช่นจำพวกโปรตีนนะคะวิตามินเกลือแร่นะคะวิตามินดีแคลเซียมนะคะก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการคงสภาพนะคะการทำงานให้เป็นปกติของกล้ามเนื้อถ้าเราได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราตึงตัวมากกว่าปกติก็จะยิ่งไปเพิ่มอาการทำให้ความรุนแรงมันเพิ่มมากขึ้นได้นะคะที่เรากินสารอาหารครบเนี่ยเป็นการคงสภาพการทำงานให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานได้ปกติแล้วก็ไม่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นไงพี่บอยยืดแล้ว
โล่งเลยอ่ะ
ขยับตัวสบายขึ้นไหมคะ
มันโล่งมากเลยสงสัยต้องไปทำทุกวันแหละ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้แล้วก็วิธีการดีๆมากมายเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดใครสนใจอยากติดต่อกับน้องเตยทำไงคะ
ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะทางเพจ Facebook นะคะ wePhysioHouse นะคะหรือไม่ก็ Instagram wePhysioHouse นะคะสามารถทักเข้ามานะคะปรึกษาปัญหานะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
สาระความรู้กับสุขภาพดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะมาพบกันได้ทุกๆคลิปของเราค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะกับช่อง Health me
Help me Nas.
ค่ะ